สวัสดีวันคริสต์มาสค่ะมื้อนี้มาจัดงาน เอ่อ jule เอ่อ jul อยู่บ้านอ่าบ้านน้องสาวแฟนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอ่อต้องปิดเสียงนิดนึงเนาะเพราะว่าอหย่างเขาเปิดเพลงเนาะมันมันเอ่อปิดลิขสิทธิ์เขานะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็เอ่อมาคบกันแล้วเนาะก็มีน้องสาวแฟน มีแฟน แล้วก็มีครอบครัวยาเพิ่นสินะนี่การจัดโต๊ะนะคะ สวยงามมาก สไตล์ Pla Denmark เนาะค่ะเนาะบ้านไอ้น้องสาวแฟนเพิ่นเพิ่งซื้อบ้านใหม่เนาะค่ะพี่น้องเออเป็นบ้านเอ่อเขาเอิ้นอิหยังล่ะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เนาะเออก็น่าอยู่อยู่นี่หลานสาวใหญ่เป็นสาวแล้วหลานสาวก็ได้หลานสาวตาเขาก็เออเพิ่นก็อบหมูเนาะค่ะเนาะอบหมูน้องสาวเห็นว่าน้องสาวแฟนคือดารานะสวยนะน้องสาว มีแต่คนสูงๆค่ะ ทั้งยาทั้งเงินแฟนนั่นแหละแต่เพิ่นก็ได้แฟนใหม่นำเนาะอันนี้คืออบหมูนะคะ ในเทศกาลอ่า jul เนาะเทศกาลคริสต์มาสเขาจะกินหมูกินเป็ดกันนะเสนะพี่น้อง แต่ว่าหมูนี่เขาก็กินกันได้ทุกตลอดแหละ ตลอดต่อเนื่องแหละ อันนี้ก็มาเบิงมาเบิงอ่าเบื้องหลังการจัดโต๊ะเนาะบ้านเพิ่นเออบ้านเพิ่นเพิ่นเป็นคนที่จัดบ้านได้น่ารักมากเลยน้องสาวแฟนอ่ะ อันนี้ก็ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ สวยมากเหมือนดอกบัวเลย แมว <laughs> นอนอาบ นอนอาบความอุ่น อันนี้ก็ลูกสาวกับเออหยังก็ลูกเลี้ยงแฟนเนาะลูกของคนนี้นะลูกของโยฮันนัส แล้วก็เริ่มรับประทานอาหารกันแล้วนะคะแม่ยาแม่ยาแต่งตัวอย่างสวยอันนี้ก็เอ่อเริ่มกินขนมกันแล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มกินข้าวว่าผิดค่ะ ก็มีแอปเปิลมีสลัด มีเป็ด แล้วก็มีไอ้เนี่ยทั้งหมดรวมลงจานน่ากินบ่บัดนี้ อันนี้เราก็มายืนถ่ายรูปต้องนั่งกับต้นคริสต์มาสนะคะเนาะ <laughs> ผู้ใดว่าชุดข่อยแก่บ่แก่เด้ชุดก็งามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็มีพวกแก้วทั้งหลายพวกแมว เอ่อสองสองพ่อลูกเพิ่นก็เก็บขยันกันดีดีแน่นเพิ่นก็ซอยกันเก็บล้าง เก็บจานน่ะเนาะแฟนไอ้แฟนของสามีเนาะเอ้ยแฟนของเอ่อน้องสาวแฟนนะแล้วก็ลูกสาวเพิ่นคนเนี่ย อืม นี่ก็คือนั่งตอนรับประทานอาหาร พอลูกใหญ่สิใหญ่โทกันแล้วพี่น้อง สูงสิโทกันเลยเห็นบ่ลูกสาวผู้เดียวค่ะ แอลฟ้าผู้เกาะแหละ แล้วก็นี่ยายาเฮ็ดผมให้เพิ่นสวยปะเออคุณนาย แล้วก็ใต้ต้นคริสต์มาสนี่ก็มีแต่ของขวัญเต็มเลยพี่น้อง กว่าสิแกเบิดเกือบเที่ยงคืนน่ะ ของขวัญหลายโพดจะอีหยัง นี่ ต้นคริสต์มาสแต่งสวยๆแล้วก็ริสละมัง อ่าผู้ใดกินได้แมสละแก้วก็คือได้แก้วเด้อค่ะเด้อเนี่ยเออหลานหลานชายอั่นพ่อใหญ่เขา อันแฮนนาได้แล้วก็ไอ้ตัวน้อยๆน่ะได้ได้แก้วเนาะ อันแต่ว่าแฮนนามันก็น่ารักเนาะมันได้แก้วแล้วมันก็ให้น้องนำถุงหนึ่งซี้นะ แล้วก็นี่เขาร้องเพลงรอบเอ่อ รอบต้นคริสต์มาสกันเนาะพี่น้องเขาร้องร้องกันสิจบแล้วเหลือแต่รอบผู้เฒ่า <laughs> เหลือแต่รอบผู้เฒ่า เขาเลยบ่ได้เต้นรอบวงนะ <laughs> รอบเด็กน้อยก็พากันแล่นรอบวงล่ะแต่ว่าผู้เฒ่าแล่นบ่ไหวก็เลยยืนร้องเอา นี่ตอนตอนเปิดเอ่อของขวัญได้บัดนี้นี่ เริ่มให้เด็กๆสองคนเปิดของขวัญเนาะให้ไปเอาของขวัญมาแล้วก็มาเปิดกันเสียนะ อืม ได้ของขวัญเต็มโต๊ะตามที่เราไอ้ตามที่เฮา ønsker ล่ะพี่น้องตามที่เฮาต้องการนั่นแหละเฮาอยากได้หยังเฮาก็เขียนไปใน list เขาก็เขา เขาซื้อให้ก็ก็ได้เขาบ่ซื้อให้ก็แล้วแต่เนาะอืม นี่ล่ะค่ะวันคริสต์มาส เด็กน้อย เด็กน้อยมันได้ของมันเอง <laughs> มันเอามาแล้วมันก็ได้ของมันเอง <laughs> พ่อใหญ่เขาซื้อสองอันให้ลูกพร้อมกัน เออว่าหยังดอก <laughs> เพิ่นเพิ่นส่งซิกเออเอา เพิ่นบอกว่าจากปู่กับย่านะ <laughs> เออจากตากับยาย แต่ว่าข้อยก็เขียนให้มัน <laughs> อันนี้ iPad หนึ่งโครนนะเนี่ย iPad น่ะถูกมาก นี่เด็กน้อยพอเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็มาอั่นอันเปิด มามาเบิ่งกันว่าเพิ่นได้อิหยังนะตามที่เพิ่น ønsker บ่ <laughs> เออนั่นล่ะ เด็กน้อยมันก็โอเคค่ะ เออก็เนาะก็เอ่อคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแหน่เด้อค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายจุ๊บ